เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ไม่หยัง
ถามอันนี้เนี่ย
ถามหยัง
อันนี้มันเป็นต้นกะต้นเขาหรือต้นกล้านี่ เจ้าหูบ่
มันเป็นต้นกา
ข่อยว่ามันบ่แม่นต้นกล้าเด้ข่อยว่ามันเป็นต้นเขา
ต้นเขาเลยเขาเอื้นต้นกาเนี่ย
เอา เขาเอิ้นต้นเขาเด้ล่ะไอ้
ต้นเขาเลยเขาเอื้นต้นกล้าไปถามเด้อผู้ใดเขาก็เอื้นต้นกล้า
มันสิเป็นต้นกล้าได้จังไดมันเป็นต้นเขาเด้เนี่ยเนี่ยเป็นต้นเป็นต้นอยู่เนี่ย
เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้องว่ามันต้นเขาหรือต้นกล้า ฮะ ท่านผู้ใดฮู้จัก คอมเมนต์มาบอกแน่ ว่ามันเป็นต้นเขาหรือต้นกล้าผมว่ามันเป็นต้นกล้าเลยนี่
ข่อยว่ามันเป็นต้นเขาคักๆล่ะ
บ่ต้องเถียงกันเอาพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกแน่ ว่ามันเป็นต้นเขาหรือต้นกล้านี่ผมว่ามันต้นกล้าครับเลยนี่มันเป็นต้นเขาเลยนี่
หือเบิ่งจังไดก็เป็นต้นเขา
อืมเอาบ่ต้องเถียงกันหั่น ผู้ใดฮู้จักคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ ว่ามันเป็นต้นเขาหรือต้นกล้า ผมก็บ่รู้คือกัน แต่เพิ่นก็พาเอิ้นต้นกล้าเนาะ หรือสมัยใหม่เขาเอิ้นต้นเขาสิเฮ้อ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้ใต้คอมเมนต์มาบอก ครับบ๊ายบาย